สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ wepergee กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับพวกเรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่คลองโอ่งอ่างนะครับ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพนั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกันครับว่าเป็นยังไง ถึงแล้วนะครับ คลองโอ่งอ่างนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งจะได้ที่จอดรถก็คือวุ่นวายกับที่จอดรถมากเมื่อกี้ครับ อ่าตอนแรกจะจอดอีกที่หนึ่งก็กลัวจอดไม่ได้จอดแล้ว มีพี่คนนึงบอกว่าอย่าไปนานนะเดี๋ยวรถหาย เอ้า เราก็เลยย้ายที่ดีกว่าเพราะว่ากลัวรถมอเตอร์ไซค์หายนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่าที่คลองโอ่งอ่างมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ถึงแล้ว นี่คนถ่ายรูปกันเต็มเลยครับทุกคนดู เห็นไหม เราจะเดินฝั่งไหนกันก่อนดี นี่นะครับ อ๋อ เป็นถนนคนเดินนั่นเอง ผมก็เรียกไม่ถูกตอนแรก ใครจะถ่ายรูปบนสะพานนี้ต้องระวังรถนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถมาค่อนข้าง คือบ่อยอะระวัง คนถ่ายรูปกันเต็มเลยเห็นไหม ตรงตัวตึกเขานี่ก็จะมีเป็นแบบพวก สตรีทอาร์ต ด้วยนะครับ เป็นแบบ painting คล้ายๆพวกปีนังหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องลองเดินดูแล้วกัน อืม ที่นี่ก็จะมีสองฝั่งนะครับ นี่ดู เป็น สตรีทอาร์ต จะมีสองฝั่ง อ๋อ ในตรอกนี้ก็จะมีเหมือนเป็นเป็น painting อะครับ คนเขาก็จะเข้าไปถ่ายรูปกัน ลองเข้าไปดูหน่อย อ๋อ สองฝั่งนี้เขาก็จะเป็นแบบไฟ backlight เห็นไหม เป็นไฟ backlight เห็นป่ะครับ อ๋อ นี่ก็จะมีพวกของเก่าด้วยนะครับ ดู
ให้มันเผ็ดแล้วก็ตำใช่ไหม
อืม
ไอพริกกะเหรี่ยงอ่ะ
อืม
อร่อยแล้วหอม
พวกเทปนี่ขายไงครับคุณป้า
อ่าม้วนละสี่สิบค่ะแล้วแต่เลือกเลยค่ะ
อ๋อ กี่ปีแล้วครับเนี่ยพวกเทปอะ
โอ้ฉันจำไม่ได้วันนั้นมากล่องใหญ่ๆนี่เหลือเป็นนั่นแหละนะ
ยังยังเก็บไว้ไงยังมีอยู่
อืม โห
จึกเลย
ใช่ครับ สงสัยนี่ตั้งแต่คุณป้าสาวๆเลยป่ะเนี่ย อ๋อ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเพลงจีนนะครับ
ไม่อะเมื่อก่อนเขาชอบเพลงจีน
อ๋อ
คือลองเพลงต้องใช้เพลงจีนจะหวาน
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถานที่ให้ทุกคนมาถ่ายรูปเล่นนะครับ เห็นไหมเขาก็จะมีพวก painting อะไรพวกนี้เยอะแยะ เนี่ย ส่วนใหญ่พวก เอ่อ เด็กวัยรุ่นก็ชอบมาถ่ายรูปกันนะครับ ขนาดวันนี้วันเสาร์นะครับ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อ๋อ แต่ก็เป็นทางที่ไม่ค่อยยาวสักเท่าไหร่นะครับ ดู นี่ ตรงนู้นก็สุดทางแล้วครับ Finish.
Finish.
No, the road.
Yeah, we, that one is many foot there.
Where? Oh, can go more, right? Or what? ตอนนี้เรายังไม่แน่ใจนะครับว่าสุดทางนี้เขาไปได้อีกหรือเปล่า เป็นเขาถ่าย ตอนนี้เราก็ได้เดินมาจนสุดทางแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน ข้ามสะพานอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งดูว่ามีอะไรบ้าง น่าจะเป็นพวกของกิน ไปครับ เดี๋ยวลองไปดูฝั่งนี้บ้าง อ๋อ ฝั่งนี้มันคือฝั่งสะพานเหล็ก เอ้ย มันก็อยู่ที่สะพานเหล็กนี่หว่า ลองดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง Let's go. อันนี้ก็จะเป็นร้านลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นทอด อ๋อ ฝั่งนี้อาหารเยอะหน่อยครับ นี่ ไอติมเผานะครับ เจ็ดสิบเก้าบาท อ๋อ อันนี้หมึกย่างนะครับ ราคาก็ทั่วๆไปนะครับ What do you want?
เท่าไหร่อะครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบ You want this? อันนี้คือไส้อะไรครับ
หมูทั้งนั้น
อ๋อหมูโอเคขอบคุณ
ลูกละสิบบาทแล้วมีห้าลูก
อ๋อโอเคครับขอบคุณมาก
มีโป้งเหน่งมีเกี๊ยวซ่า ซอส
อ๋อบาร์บี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินแนวแบบถนนคนเดินไม่ก็ night market ทั่วๆไปครับราคาก็ไม่ได้แพงมากรับได้อยู่
โซดาเพิ่มน้ำโซดาชาเย็นนมเย็นครับพี่
อ๋อก็จะมีแค่ตรงนี้มีพวกหม่าล่ายำอะไรอย่างนี้นะครับ
ตามไหมคะ ตามบัวลอยค่ะ
อืม ผมไม่แน่ใจไงว่าตอนถ้าเย็นดึกกว่านี้จะมีคนเยอะกว่านี้อีกหรือเปล่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาของกินกันก่อน You wanna eat there?
Yeah.
ข้าวซอยโอเค let's go. ซื้อน้ำลำไยก่อนครับ
ป้าไม่เป็น
เอาน้ำลำไยครับ
ค่ะ
แก้วเท่าไหร่อะครับคุณป้า
ยี่สิบ
โอเคครับ เอ๊ะที่นี่เขาเปิดถึงกี่โมงครับ
สามทุ่มอ่ะตอนนี้โควิดสามทุ่มถ้าเป็นธรรมดาสี่ทุ่ม
อ๋อ แล้วถ้าเกิดช่วงเย็นกว่านี้คนจะเยอะกว่านี้ป่ะครับ
ค่ะน่าจะเย็นกว่านี้นะ
ขายดีไหมครับช่วงนี้
มันก็แล้วแต่ถ้าคนเยอะหน่อยก็โอเค
อ๋อ ที่นี่ช่วงนี้เขาปิดสามทุ่มกันนะครับทุกคน เพราะว่าโควิด
ใช่ค่ะ
โควิดใช่คุณป้าว่าเพราะโควิด
น่าจะมีเรือให้นั่ง
อ๋อปกติเขามีเรือใช่ไหมครับ
โควิดปิดอ่ะ
อ๋อ
ช่วงโควิดปิด
แล้วเรือนี่เขาคิดราคาไงคุณป้ารู้ไหม
ไม่ค่ะตอนนี้ให้นั่งฟรี
อ๋อนั่งฟรีเหรออ๋อ ขอบคุณนะครับ
You have to write.
เป็นแซลมอนสามหมึกสามได้ไหมลูกได้นะ จะไม่ต้องรอเนาะ
อันนี้สั่งได้เลยหรือว่าต้องจดเหรอพี่
ก็จดรอคิวครับ
อ๋อโอเค คิวเยอะนะครับร้านนี้ โย
เขียนชื่อไว้ไหมเขียนชื่อพี่ เขียนชื่อไว้เลยคุณฟัง
เดี๋ยวจะซื้อข้าวซอย
Here.
ขายยังไงอะครับพี่
ชุดละห้าสิบค่ะ
เอา
มีข้าวซอยกับน้ำเงี้ยว
โอเคครับ เอาข้าวซอยไก่สอง
สองเนาะ
สองครับใช่ เอาไม่ต้องเผ็ดมากนะพี่
อ๋อถ้าเผ็ดต้องเติมพริกค่ะพี่
อ๋อโอเคได้ได้ครับ
ในตัวน้ำมันไม่เผ็ดอยู่แล้ว
ได้ได้ครับ
ใส่เป็นชามใช่ไหมคะหรือว่าใส่ถุง
ใช่ครับเดี๋ยวทานเนี่ยครับ
ได้ค่ะแต่ต้องรอเลยนะ
ครับ ได้ได้ครับ เก้าอี้ตรงนู้นนั่งได้ไหมพี่
ได้เดี๋ยวพี่หยิบให้แป๊บนึงเดี๋ยวขอเขาก่อน
โอเคครับ ได้ของกินแล้วครับ เป็นขนมจีน เอ้ยไม่ใช่ เป็น ข้าวซอยนะครับ เดี๋ยว เออขอบคุณมากครับ นี่นะครับ ข้าวซอยผมมาแล้ว เป็นข้าวซอย อืม อร่อยครับ นี่นะครับ ได้สั่งทาโกยากิมาด้วย สี่สิบ เก้าบาทนะครับ หกลูก มีเป็นไส้แซลมอนกับไส้หมึกตัวนี้ ถ้าใครมี รถมอเตอร์ไซค์แบบผมนะครับ ก็สามารถจอดได้ในละแวกนี้แหละ แต่ถ้า ใครไม่ได้มีรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมคิดว่า นั่งรถไฟฟ้ามาใกล้เดินมาแป๊บเดียวเอง พอตอนนี้เริ่มแล้วประมาณหกโมงคนก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ เห็นไหม ฝั่งนี้ตอนแรกไม่มีคนเลย ก็จะมีของขาย เยอะขึ้นเนี่ย เมื่อกี้เขายังไม่ได้มาตั้งเลยนะแถวๆเนี้ย พาเด็กๆมาก็น่าจะชอบมีของเล่นเยอะ Getting more busy right?
Yeah.
ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ เหมือนแบบว่า ของกินเยอะที่สุดแล้ว ตรงหัวโค้งตรงนี้ครับ ตรงตรงตรงมุมเนี้ย นี่ดูมีหลายอย่างเลย อืม ของกินเยอะ คนเยอะมาก มีกาแฟดริปด้วย เดี๋ยว coffee Coffee Camp อืม อืม Yeah, have beer. ข้างบนนี่เหมือนจะขายเบียร์ด้วยนะ Yeah อืม ใช่ ข้างบนขายเบียร์ด้วยครับ อ่า นี่ตรงนี้ก็สะพานเหล็กนั่นเอง
Still more. Bang bang.
เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนู้นกันครับ อ๋อเขามีอีกนี่ เอ่อตรงนี้นะครับก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามีแค่ฝั่งเดียวนะครับ แต่ว่าตรงนี้มีอีก ไม่รู้ว่ามีอีกยาวขนาดไหน ลองเดินไปดูแล้วกัน เพราะผมเดินมาจากฝั่งนู้นนะครับ นี่ ฝั่งนี้ผมไม่รู้ว่าเขามีฝั่งนี้ด้วยนะ จริงๆอ่ะ I think it's long look yeah.
Yeah.
อ๋อ มีต้นไม้ขาย มีเสื้อผ้า นี่ดู
Kai
ต้นไม้ อืม
Kai
ต้นไม้
ต้นไม้
อืม
ไข่ต้นไม้
ใช่ มีทั้งของมือสอง มือหนึ่ง ปนๆกันไปนะ อืม อ๋อ นี่มีเดินไปอีก ทุกคนดู นี่
Now
yeah
is the real place in here.
ฝั่งนี้เหมือนจะเป็นแบบจุด center ของคลองโอ่งอ่าง ทุกคนลองดู นี่ดู เห็นไหม
Halal
Halal, yeah.
Oh no, tteokbokki, tteokbokki.
You want
<laughs>
You like Korean food, isn't it?
Yeah. This what is this then?
Hmm? Huh?
Turkish, Turkish food.
Yeah.
Oh, here you can drink here then.
โอ้ ฝั่งนี้คือ เยอะมากครับ ร้านอาหาร เยอะสุด มีอาหารหลากหลายมากครับ มีทั้งอาหารเกาหลี อาหารอินเดีย ฮาลาลฟู้ด มีหมดทุกอย่าง ใครมาที่นี่คือไม่ต้องกังวลเรื่องของกิน ควรจะเตรียมท้องมาให้แบบว่างๆนะครับ แล้วก็ค่อยมากินที่นี่ เพราะเยอะมากจริงๆ ไม่สามารถกินให้กินหมดได้ทุกอย่าง
<laughs> We already eat.
แต่เมื่อกี้ผมก็กินไปแล้ว รู้งี้น่าจะเดินมาตรงนี้อีกดีกว่า เพราะไม่รู้ว่ามีตรงนี้อีกไง ถ้ามีก็จะไม่กินเยอะเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้กินไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ
Do you want food Indonesia?
ตรงนี้คือหมดจริงๆแล้วครับ ไม่มีแล้ว ตรงนี้คือสุดสุดทางหรือจะเรียกว่าจุดเริ่มต้นก็ได้นะครับ อืม ตอนนี้เดินมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นฝั่งสุดท้ายที่ผมจะเดินแล้วก็จะกลับแล้ว ของกินยังเยอะอีกเช่นเคยครับ อืม โรตีหอมไต้หวันนะครับ
ไอศครีมค่ะ ไอศครีมจากไต้หวัน
อืมครับ
คนละครึ่งเราชนะได้นะครับ
อืม This side is a lot of people
ใช่
so busy คนเยอะมากๆครับตรงฝั่งนี้นะ เทียบกับฝั่งนู้นนะคนละเรื่องเลย โอ้โห เป็นถนนคนเดินที่ ให้สิบเต็มสิบเลยครับที่นี่ อ๋อ นี่ไงดู อ๋อ ตรงนี้คืออะไรคนเยอะมาก อ๋อ นี่
Oh, this is beautiful.
ตรงนี้คืออะไรไม่รู้ผมเข้าไปดูก่อน เดี๋ยวลองเดินไปดูว่าสุดนี้มีอะไรนะครับ แต่ตรงทางเข้าผมเห็นเขาเขียนว่าเป็นโฮสเทล
ระวังหลังนะลูก ระวังนะคะ ขอบคุณนะคะ
ตรงนี้นี่เขาเรียกซอยอะไรอะครับ
ซอยนี้เขาเรียกว่าเดิมชื่อตอกขี้หมา
อ๋อตอกขี้หมา
แล้วทีนี้ตรงนี้มันเปลี่ยนใหม่เป็นมาเซลฟี่ไปแล้ว
อ๋อ
มันจะจะเขาจะพาหมามาขี้กัน
อ๋อเหรอ
แล้วตรงนี้สามแยกปากหมา
<laughs> อ๋อก็จะพาหมามาขี้นะ เอาแล้วแล้วเขาตกแต่งแบบนี้มานานยังครับ
เดิมจะเป็นบ้านไม้หมดเลย จะเป็นพวกบ้านไม้หมด
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็เปลี่ยนปรับปรุงเป็นเป็นตึกไป แล้วข้างหลังนี้จะเป็นรถราง
อ๋อ อ๋อก็เป็นตึกแล้วก็เป็นเป็นโรงแรม
เป็นตึกเป็นโรงแรมจะอยู่แค่ตรงนี้
อ๋อ อ๋อ ตรงไฟนู่นใช่ไหม
ตรงไฟโน่นตรงที่เป็นประตูตรงนั้นนะจะเป็นแค่โรงแรม
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
ตรงนี้จะเป็นบ้านเช่า
อ๋ออ๋อก็คือเหมือนเขาเพิ่งเพิ่งทำใหม่พร้อมคลองโอ่งอ่างอะไร
ทำก่อน
อ๋อทำก่อนเหรอ
ทำก่อนคลองโอ่งอ่างไม่มีมาหลายปีแล้วแต่ก่อนไม่มีโควิดจะมีชาวต่างชาติเยอะมาก
อ๋อ อ๋อ โอเค อ๋อ คนก็จะมาถ่ายรูปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เขาจะมีถ่ายรูปแต่แต่ก่อนจะไม่มีโคม
อ๋อ
คนแต่จะมี
อ๋อ
มาแสดง เป็นเป็นเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อเป็นพวกจัดพวกอาร์ตพวกอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อโอเค
พวกโฆษณาอะไรพวกนี้ เป็นพวกถ่ายทำโฆษณากัน
อ๋อ สวยมากเลยผมก็ลองเดินเดินเข้ามา
แล้วนี่ชุมชน
อ๋อ ตรงนี้เป็น
อาชีพชุมชนดั้งเดิม
อ๋อ อ๋อ
ทำครัวเรือน
อ๋อ
ไอ้นี้ทำซ่อมนาฬิกาโบราณ
อ๋อ ตรงเนี้ยเหรอครับ
นาฬิกา
อ๋อ เจกเจกก็อยู่ที่นี่มานานแล้ว
อยู่ที่นี่และนี่ ยาสมุนไพร
อ๋อโอเค
<laughs> เกิดอยู่ตรงนี้บ้านอยู่ตรงนี้ก็
อ๋อเจกก็คือเกิดที่นี่เลย
เกิดที่นี่ก็มาให้ข้อมูลพวกที่มา
อ๋อ ดั้งเดิมเลยเนาะอ๋อ
เออไม่งั้นเดี๋ยวเขามาแล้วก็งงสงสารเขา
อ๋อโอเค
เดินไปนั่งให้ข้อมูลพวกเขากันอะไม่เป็นไรยินดี
<laughs> ขอบคุณมากครับเจก อ๋อได้ได้ อ๋อ Shit sorry ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับ เวลาตอนนี้ก็ หกโมงครึ่งแล้วครับ ยิ่งมืดคนยิ่งเยอะนะครับที่นี่ โหแต่ฝั่งนี้เหมือนเป็นแบบว่าเป็นคนจีนจริงๆเนี่ย ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย ทั้งแถบเลยครับ อาหารจีนคนแบบว่าอาเจกอาแปะอย่างเงี้ยเต็มเลย มาขายของดูสิ อืม
เป็นเปล่า ร้อนๆเลยค่ะ อยากแบบว่าเป็นแบบเองเราก็ถ่ายดู สามารถปะ
โอ้ตอนนี้เราก็เดินมาจนสุดแล้วนะครับ จนตอนนี้คือฟ้าจะมืดแล้วครับ สุดทางแล้วครับ วันนี้สำหรับคลองโอ่งอ่างก็เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ ที่ควร ที่ควรจะมาแฮงเอาท์นะครับ เดินเล่นทำกิจกรรมถ่ายรูปนู่นนี่นั่นได้หมดทุกอย่างเลย นะครับ ใครชอบมาคนเดียวก็ได้มากับแฟนก็ได้มากับเพื่อนก็ได้โหมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยครับ สำหรับวันนี้ผมคิดว่าผมคงจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเดินจนสุดทางแล้ว ถ้าไงก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปผมก็ กด ติดตามแล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ